สวัสดีครับจากการที่หลายๆคนบ่น ในเรื่องการเข้าสู่ตลาดของสโมสร liverpool มีจะบ่นว่า FSG ไม่ลงทุนเลย liverpool เนี่ยเป็นทีมที่ไม่มีเงิน โดยข้อเท็จจริงเนี่ยผมว่าเรื่องการบริหารงาน ของสโมสรเนี่ย แฟนบอล มีความรู้ไม่เท่าเขาอะนะครับ แล้วก็สไตล์ liverpool ก็คือ ไม่มีข่าวมากมายแล้วก็ จบ ปิดจ็อบ แล้วก็มารู้ข่าวเลย มีข่าวออกมาก่อนเลยนะครับใน Twitter เนี่ยนะครับ ว่า liverpool เนี่ยกำลังเข้าไปติดต่อ ในการที่จะซื้อ Cody Gakpo นักเตะวัย 23 ที่สูงถึง 189 เซนติเมตรนะครับ สูงมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยนักเตะสูงๆของเราเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของเรานะครับ อย่างพี่ยักษ์นะครับฟานไดเนี่ย ก็สูง 193 194 นะครับมาติปนี่นะครับก็สูงพอๆกันนะครับ แล้วก็อีบูนะครับก็สูงประมาณสัก 195 นะครับ แล้วก็มีฟาบินโญ่เนี่ย 190 นะครับ แล้วก็ดาวินนูนเยสเนี่ยก็ประมาณ 188 นะครับโอ้โหตอนนี้ค่าเฉลี่ยความสูงของนักเตะของเราเนี่ยจะสูงขึ้นมากเลย แล้วก็ตามสเปคเลยนะครับ Cody Gakpo เนี่ย สรีระดี น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 79 กิโลนะครับ เป็นนักเตะที่มี ความสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับข้างหน้าเนี่ย 3 ตำแหน่งข้างหน้านี้ได้หมดนะครับแล้วก็ เล่นหลังแนวรุกได้อีก เป็นนักเตะที่มีทักษะ ที่ดีมากๆนะครับ เจ้าตัวเนี่ย เป็นนักเตะที่ มีสายเลือดผสมนะครับ มีสายเลือด เป็นเนเธอร์แลนด์ก็เล่นให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าตัวเนี่ยนะครับ ก็มีเชื้อสายโตโกด้วยนะครับแล้วก็เป็นเด็ก ที่ เกิดและเติบโตภายใต้การฝึกฝนของ PSV Eindhoven ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับไม่เคยถูกปล่อยยืมไปไหนแล้วก็เติบโตขึ้นมาแล้วก็ก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ตั้งแต่ ซีซั่น 2017-2018 นะครับได้ลงไป1เกมนะครับจากนั้นซีซั่น 2018-2019 เนี่ยลงไป16เกมนะครับยิงไป1แอสซิสต์ไป5นะครับ จากนั้นซีซั่น 2019 ต่อ 2020 เนี่ยนะครับ เล่นไป25เกมนะครับ ในเอเรดิวิซีเนี่ยก็คือลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับ มี ทีมทั้งหมดเนี่ย18ทีมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีจำนวนเกมเนี่ยอยู่ที่34เกมนะครับ ซีซั่น 2019 ต่อ 2020 เนี่ยเจ้าตัวลงเล่นให้ PSV Eindhoven เนี่ย เฉพาะในลีกนะเอเรดิวิซีเนี่ยนะครับ25เกม ยิง7แอสซิสต์7นะครับ มีลักษณะที่น่าสนใจ มี รายละเอียดเนี่ยคล้ายๆกับโมนะครับก็คือยิงเยอะจ่ายเยอะนะครับ ซีซั่นถัดมา 2020 ต่อ 2021 เนี่ยนะครับ ลงไป 23 เกม ยิง 7 แอสซิสต์ 2 นะครับ แล้วก็ซีซั่น 2021 ต่อ 2022 เนี่ยลงไป 27 เกมนะครับ ยิง 12 แอสซิสต์ 13 นะครับ แล้วก็ซีซั่นนี้นะครับซีซั่น 2022 ต่อ 2023 เนี่ยนะครับลงไป 14 เกม ยิง 9 แอสซิสต์ 12 นะครับแล้วก็ ในฟุตบอลโลกก็เห็นแล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ยิงไปทุกเกมเลยนะครับในรอบแบ่งกลุ่ม 3 เกมยิงเกมละลูกนะครับ แล้วก็ ในตำแหน่งที่เจ้าตัวเล่นเนี่ยนะครับก็คือเล่น ริมเส้นฝั่งซ้ายนี่เยอะสุดนะครับถัดมาก็ ในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวานะครับแล้วก็ เป็น กองหน้าตัวกลางนะครับแล้วก็เป็นกองกลางตัวรุก ครับ เกมรุก ฝั่งซ้ายเนี่ยเล่นเยอะสุด163 เกม ยิงไป72นะครับแอสซิสต์ไป53นะครับ แต่ในตำแหน่งฝั่งขวาเนี่ย ลงไป20 เกมยิง1จ่าย4นะครับ ในตำแหน่ง ตรงกลางนะครับ เล่นไป18ยิง8จ่าย2แล้วก็ กลางลูกเนี่ยนะครับเล่นไป1เกมแล้วก็ยิง1ลูกนะครับในทีมชาติเนี่ย เล่นไปแล้ว14เกมยิงไป6นะครับในบอลโลกเนี่ยก็ซัดไป3ลูกนะครับ พอไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องทักษะเนี่ยนะครับอยู่ในเรตติ้งที่สูงมากนะครับ ไม่มีจุดอ่อนเลยนะครับ เป็นนักเตะที่เล่นลูกโด่งก็ดีนะครับ ทักษะดีมากความคล่องตัวในการเล่นในพื้นที่แคบๆดีมากนะครับสปีดฝีเท้าเร็วนะครับ ทักษะเนี่ยนะครับ ในเว็บ ที่จัดเรตติ้งเนี่ย จากเต็ม10เนี่ยให้ถึง8นะครับ แล้วก็ความคล่องตัวการไปกับบอลทักษะ ความเร็วนะครับ ก็8ต่อ10นะครับ ความสามารถในการจบสกอร์เนี่ย ในทุกรูปแบบเลยนะครับ จากหน้ากรอบเขตโทษ ยันถึงในกรอบ6หลาเนี่ยนะครับเจ้าตัวก็ทำได้ดีนะครับอยู่ในเรตติ้งที่สูงมากแล้วก็เป็นนักเตะที่เล่นลูกนิ่งดีแล้วก็จ่ายบอลดีนะครับ เห็น ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมีการแปะลิงก์ให้ดูนะครับว่าจำนวนประตูที่เจ้าตัวเล่นให้ชุดใหญ่ให้กับ PSV Eindhoven เนี่ยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยยิงไป50กว่าลูกนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับว่ารายละเอียดเนี่ยเจ้าตัว มีความสามารถ แล้วก็วิธีการเข้าทำเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากนะครับลูกจุดโทษก็มีนะครับ ลูกหัวด้วยส่วนสูงเนี่ยเกือบ190เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ เป็นนักเตะที่ เล่นในพื้นที่แคบๆดีมากนะครับเวลาโดนลุมการแก้ปัญหาการพลิกตัวการคลึงบอลเนี่ย การเปลี่ยนทิศทางทำได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ การวางเท้ายิงเนี่ยไม่ว่าเท้าซ้ายเท้าขวาก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ ในลูกที่ยิงจากนอกกรอบเจ้าตัวเนี่ยทำได้หลายประตูเลย ยิงได้ทั้งแบบเอาแบบหนักแน่น หรือยิงแบบเล่นทางเนี่ยได้หมดนะครับ โค้งๆแล้วก็ลูกฟรีคิกครับ เป็นคนที่เล่นลูกตั้งเตะ ให้กับทีมชาติแล้วก็สโมสร PSV ไอเฟนด้วยนะครับเป็นนักเตะที่ first touch ดีทักษะดีมากๆนะครับ คือ ในจังหวะพื้นที่แคบการเปลี่ยนความเร็ว ด้วยนักเตะที่สูงขนาดนี้เนี่ย บางทีมันดูมันผิดธรรมชาตินะครับแต่เจ้าตัวทำได้ดีมากๆครับ และ ผมก็ขึ้นดวงเจ้าตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ยเกิด วันที่ 7 พฤษภานะครับ ปี 1999 ถ้า คิดเป็นพ.ศ.เนี่ยก็เป็น 2542 นะครับขึ้นดวงมาไม่ทราบเวลาเกิดนะครับ ก็เกิดปี เถาะนะครับเดือนมะเส็ง ราศีวันเป็น มะแม่นะครับ ดีทีเชชะตาเป็นธาตุดินนะครับ ซึ่งก็มีนักเตะของเราเนี่ยนะครับที่เป็น ธาตุดินแล้วก็ธาตุดินแข็งแรงเหมือน Gakpo ด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า Gakpo เนี่ยถ้าฐานยามเนี่ย ถ้าอยู่ในช่วงเวลา 3 ทุ่มกว่าเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ธาตุดินที่แข็งแรงมากมายนักนะครับ แล้วก็ด้วยความสามารถที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งแล้วก็ธรรมชาติธาตุดินตัวนี้เนี่ย มันบ่งบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็น คนที่มีแนวความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลมีจินตนาการที่ดีครับ ความคิดสร้างสรรค์ หายห่วงเลยนะครับ ความครีเอทีฟนะครับแล้วก็รูปดวงเมื่อถ้าดูจากรูปดวงอย่างนี้เนี่ยเป็น ธาตุดินที่แข็งแรงนะครับ ปีหน้านะครับก็คือปี 2023 หรือ 2566 เนี่ยครับ มันจะเป็นปีเถาะซึ่งจะเป็นปีที่เจ้าตัวเนี่ยโดดเด่นนะครับราศีที่จรเข้ามาเนี่ยให้คุณตอนนี้เจ้าตัวเนี่ย เดินไวจรเป็นธาตุไฟนะครับ ถ้ารูปดวงแข็งแรงเนี่ย ธาตุไฟเข้ามาก็ไม่ใช่ว่าถือว่าดีนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ในปีนี้เนี่ย จริงๆเนี่ยในปี 2022 เนี่ย มันมีวิบากจรเข้ามากระทบแต่เจ้าตัวเนี่ยก็ยังทำผลงานได้โดดเด่นนะครับแล้วก็เล่นในฟุตบอลโลกได้ดีนะครับแต่เดี๋ยวราศีมันเปลี่ยนปีหน้าเนี่ยเจ้าตัวจะโดดเด่นขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับในปี 2023 เนี่ยนะครับ ในปี 2024 เนี่ยก็ถือว่าโอเคปี 2025 ก็ไม่เลว 2026 ก็ โอเคนะครับ 2027 เนี่ยก็ไม่มีวิบากจรเข้ามาก็ถือว่าในเส้นทางเนี่ยต่อจากนี้เนี่ยนะครับจนกระทั่งปี 2027 2020 พอเข้า 2028 เนี่ยนะครับ ช่วงปลายปีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นราศีที่ให้โทษนะครับ แต่ถึงตอนนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ฟอร์มของเจ้าตัวเนี่ยนะครับตอนนี้ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในวัยจรนะครับที่จะเข้ามาในเดือนตุลาเนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องยุ่งยากเนี่ย แจมเข้ามาบ้างนะครับเท่าที่ดูนะครับ แต่เป็นนักเตะที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมากๆนะครับจากดวงนะ ก็ ในปี 2566 เนี่ยเจ้าตัวจะโดดเด่นนะครับ แต่ว่า 67 68 69 70 เนี่ยนะครับ ก็จะมีจุดที่จะต้องปรับต้องแก้เนี่ยมีเรื่องยุ่งยากอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาหนักหนาอะไรเว้นแต่ว่าเวลาเกิดเนี่ยอยู่ประมาณสักบ่ายสามกว่าบ่ายสี่เนี่ยนะครับ อาจจะ มีเรื่องยุ่งยากหนักหนาก็ได้นะครับอาจจะถึงกับมีอาการบาดเจ็บยาวๆก็ได้นะครับแต่จากนั้นเนี่ยดูจากรายละเอียดเนี่ยก็ถือว่า ลื่นๆยาวๆไปจนกระทั่งละ30กว่าโน่นนะครับก็จะเจอวิบากจรเข้ามา แต่ดูแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่า แม้ว่าจะมีช่วงที่อาจจะดูยุ่งยากหน่อยปี 2024 2025 2026 2027 เนี่ยนะดูบ้างนะครับ แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะหนาอะไรนะครับก็ เว้นแต่ว่าเวลาเกิด ก็เกิดช่วงบ่ายสามกว่าเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็มาเติมเต็มในจังหวะที่เราต้องการนักเตะในเกมรุกพอดีเลย เจ้าบ๊อบบี้ก็เจ็บนะครับ ลุยดิอาสเจ็บนะครับ โชต้าเจ็บ และเจ้าตัวเนี่ยนะครับ บทบาท ที่เด่นก็คือ ขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายนะครับสามารถเปิดป้อนก็ได้ยิงก็ได้แล้วก็เป็นตัวจบสกอร์หน้ากรอบเขตโทษก็ดียิงลูกฟรีคิกก็ดีอีกนะครับ มีอรรถประโยชน์เยอะมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่คือของขวัญวัน Boxing Day ที่เราได้มาเนี่ยหลังจากที่เราเก็บ3แต้มได้แล้วเนี่ยก็ยังไม่มีข่าวดีที่ได้นักเตะซึ่ง ผลงานดี ใน ทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างฟุตบอลโลกนะครับ Cody Gakpo รูปร่างดีด้วยนะครับในอนาคตเนี่ยสรีระเจ้าตัวเนี่ยอาจจะ มี weight training เนี่ยให้มันดูหนากว่านี้นะครับตอนนี้เนี่ย ค่าสัมประสิทธิ์มวลกายเนี่ยอาจจะดูบางไปหน่อยนะครับดูบางๆแต่คล่องเร็วนะครับแล้วก็เท้าหนักเลยนะครับ นี่คือ ของขวัญ Boxing Day ที่เราได้มา Cody Gakpo ครับ สวัสดีครับ